Come on, people. Come on, people. Come on, people. We are free in the land of America. We ain't
เอาละครับผมกราบสวัสดีแบบเป็นใจครับสวัสดีครับเรามาอยู่กับ Burial at Sea กันอีกแล้วนะครับเดี๋ยวขอเติมไอ้นี่แป๊บหนึ่งนะมันจะตายก่อนเติมอัตโนมัติเลยครับมือนี่พริ้วมากไปไวจะเติมแล้วก็เติมมันไม่ได้สนใจเงินทองที่มีเลยนะฮะ อัดไปให้เต็มครับก็ไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเจออะไรอีกอัดไปก่อนกันละกันเผื่อไม่มีให้เก็บนี่ซวยเลย โอเคทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะฮะมีเพิ่มเติมแค่กระสุน เอานี่อีกด้วย อัดไปให้เต็มเลยนะฮะอีฟเดี๋ยวจะได้สะดวกสบายในการใช้งาน มีเหรียญอยู่ตรงนี้ด้วย ถึงเวลาสักที นี่ต้องสะเดาะก่อนนะ
Could you take a look at this lock?
Oh,
ช่วยหน่อยสิครับ
this won't take long at all.
ลุยกันเลย มีเสียงคนอีกแล้ว เตรียมพร้อม ดึบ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 เอานี่หุ่นนี่หว่าปะโถไหนว่าคน อยู่ไหนนะนู่นเจอแล้ว มีนกต่อยตรงนู้นไป อยากรู้มีกี่คนครับปล่อยนกต่อไปก่อน มีตรงนั้นอีก เดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ มาตอดแถวนี้แหละเอาอีกไหมเอาอีกเหรอไอหัวกล่อง พี่เหลี่ยมพี่เหลี่ยมแล้วโอ้โหไวไวไว ฟรีซเอาไว้ซะเลยนี่นะ มาอีกมา มีใครจะลองอีก โอ้ยอุ้ยใครใส่โอ้โห หน้าตาน่ากลัวมาก นี่ เล่นกับใครไม่เล่น เฮ้ยยังไม่หมดอีกเหรอเนี่ย อุ้ย เจ๊โอ้ตาย โอ้โหหนักหนาวกัน
Elizabeth!
On it.
เติมเลือดแป๊บน่าใจเย็นๆนะฮะ ไม่ต้องรีบร้อนแถวนี้มีอะไรสำรวจอีกไหมมีปืน
Sure thing.
เก็บโอเค ไม่ต้องซื้อเก็บแถวนี้ ไอ้ลานโชว์ตรงนี้มีของไหมดูได้นะฮะ โอ้โหตุ๊กตาหุ่นแต่ละตัวนี่แปลกประหลาดยังไงก็ไม่รู้ เอาละ ถึงเวลาสักที ต้องไปทางนี้ใช่ไหมเอ้ยเดี๋ยวนั่นอะไรนะ แวบๆเกือบพลาดไปแล้วเชียว เอาละไป ตรงนี้ก็มีอีฟนะฮะเอาเก็บมา เอาล็อก
Locked from the other side.
ทำยังไงอ่ะโอ้ล็อกจากข้างในด้วย
The hell?
อะไรเนี่ยฮะ อ๋อมีช่อง ตรงนี้
I think I can squeeze through.
ฉันว่าฉันน่าจะลอดเข้าไปได้
Give me a boost.
โอเค เอาตามนี้แหละช่วยหน่อยนะฮะน่าจะทะลุไปได้แล้วให้ Elizabeth ไปช่วยไขจากข้างในให้นะ โอ้ขึ้นไปเลยเอาบุ๊กเกอร์หันไปทางนั้นสิปะโทอดดูของดีเลยอ่ะเก็บมา เร็วไขเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยได้ยินเสียงใครมาวะ
Scurrying this way.
อุ้ยมีคนมา
What's taking so long?
ทำไมช้านักล่ะ
Come on!
เร็วๆ
Just give me a second.
ขอเวลาแป๊บหนึ่งนะพยายามอยู่โอ้โอ้โอ้เต็มแล้วโอ้โหสวัสดีครับ สวัสดีครับมาดุยๆอย่างนี้ก็เสร็จกูดิ มาอีกมา น้ำแข็งโอ้ยโอ้ยลืมไปมันใช้พลังเดียวกันไม่ได้ โอ้ยอุ้ยลุมแล้วทำไงดีทำไงดี โอ้ยชิบหายแล้วตายแน่เลยกูลนลนโอ้ อ้าวปั๊บ เอาไงอีกโอ้โหมีตัวเลยเนี่ยลุยกันเลยโอ้ แม่งเอ้ย แม่งเอ้ย เฮ้ย ทำกูตายเหรอ มา
Great.
อยู่ไหนอีกเห็นแวบๆนั่น อยู่นี่เหรอฮะ เอาอีกรอบหนึ่ง โอ้ สบายตัวเลยทีนี้ โอ้กระสุนปืนหมดไปเยอะเอ้า หมดแล้วหมดแล้วก็ไม่เอา เอาเลือดแล้วกัน อันสุดท้ายพอดี ประตูเปิดได้แล้ว เปิดช้าก็เป็นอย่างนี้แหละฮะเอาเก็บ At last อันนี้เป็นปืนกลเอ้ยอันเดิมนี่หว่าโอ้เหรียญเหรียญ ไปทางไหนต่อ เดี๋ยวเปลี่ยนปืนแป๊บหนึ่งนะฮะโอเค ทางนี้แหละฮะชัวร์ เอ้าแล้วตรงนี้ล่ะ มันเอาไม่ โอ้ตายไม่พอนะฮะ อีฟหมด เซ็งเลยเอาเถอะครับก็ไปตามทางที่เขาบอกนั่นแหละเอาเท่าที่มี สำรวจไม่ได้ก็ไม่ต้องไป เอา แวบแวบแวบอีกแล้ว มีสัญลักษณ์ AD นะแต่ว่าคนนี้บุ๊กเกอร์คนนี้เป็นรอยสักนะไม่ใช่รอยสลักเหมือนใน บุ๊กเกอร์คนที่ไปช่วย Elizabeth ที่โคลัมเบีย แปลว่าเป็นคนละคนกันแน่นอน แต่ผมไม่รู้ว่า Elizabeth คนนี้เป็นคนเดียวกันหรือเปล่านะ แต่ยังไงก็ Elizabeth ถึงมีพลังคนนึงแล้วมิติอื่นก็น่าจะมีพลังด้วยเหมือนกันนะฮะมันก็ไม่ใช่เรื่องน่าแปลกใจอะไร อันนี้แหละฮะนี่ไงที่แผนกขายของเด็กเล่นนี่ เอาละอะเตรียมใช้ไอ้นี่บ้างนะฮะ เฮ้ยมีนี่ด้วยหุ่นตัวนั้นน่ะ
All right, let me go check the exhaust vent.
โอเคเดี๋ยวไปเช็คที่ไอตัวปล่อยนะฮะ โอ้ตุ๊กตาพูดได้ด้วย แถวนี้ก็มีหุ่น
Go ahead.
ใช้ก่อนเลยนะฮะเผื่อมีศัตรูโผล่มาให้มันยิงให้เลย เราก็สำรวจที่อื่นไป เติมเลือดเติมอีฟไป อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะที่ Rapture เนี่ยแต่ที่โคลัมเบียเป็น Patriot นะฮะ ฮะ ขึ้นข้างบนเดี๋ยวข้างล่างมันมีอะไรเนี่ย ขึ้นข้างบนก่อนแล้วกัน เอามันเดินตามมาเดี๋ยวนี้ได้ยินเสียงตึกตักตึกตัก อ๋อนี่ไงช่องตรงนี้ไง ส่วนกลางใช่ไหมตรงนี้
No sign of her.
เธอไม่ได้อยู่แถวนี้ เอาไปไหนแล้วล่ะ
Looks like we'll need to turn up the thermostat if we're gonna flush her out.
เหมือนเรา จะต้องเพิ่ม ความร้อนนะฮะ
It's over that way.
เพื่อที่จะไล่หนู Sally ออกมา โอ้ถ้าไล่นี่ก็ต้องรีบไปเอาตัวมาเลยนะครับเพราะว่าถ้าแกไม่ออกมาเนี่ย โดนไหม้ทั้งเป็นแน่นอนอะสุกแน่นอนอะ โอเคแถวนี้มีอะไรไหมนอกจากเห็ดเอ้ยกระสุนปืนเต็มแล้ว เอาละ ทางนี้
We need to head for that thermostat. It's our only option.
อ๋อ
The thermostat's right there.
มันมีวาล์วตรงนี้นะฮะ
Turn the heat up.
เพื่อเพิ่มความร้อน
It's the only way to bring her to us.
ผมจะ ไม่เผาแกหรอกนะ
If you won't do it, I will.
มันเป็น ทางเดียวที่จะเอาตัวแกออกมาได้ถ้าคุณไม่ทำฉันก็จะทำเองขอแค่บอกมา
Just
เอาไงดีฮะเอาทำก็ทำ จะได้จบๆไป
What?
เปิดเลย เปิดมันสิ เพิ่มความร้อนฮะ เอาละได้ละเฮ้ยเฮ้ย
Do you hear that?
ซาลี่ได้ยินหรือเปล่าโอ้โหได้ยิน
We need to get back to the exhaust before we lose the girl again.
เต็มสองหู เร็ว เร็วเปิดเร็วเร็วดิ เด็กเด็กเด็กหนูซา ลี่เดี๋ยว
It isn't working. I told you she's coming.
อยู่นี่เองอะเอาเปิดไม่ได้เหรอชิบหายแล้วเดี๋ยว ไปส่วนกลางไปส่วนกลาง
It isn't working. Turn it off.
If we turn it off, it's not gonna work.
ปิดก่อน ปิดก่อนดิ
We have to turn it off.
โอ้ยทำไงดีวะ
We are hurting her.
เอาตรงนี้ตรงนี้ได้ไหม เออเอาโอ้นี่ไงมาแล้วซาลี่ซาลี่
Sally?
ซาลี่
Sally, it's Booker.
นี่บุ๊กเกอร์นะ นี่ฉันเอง
It's me.
ออกมาดิ
Sally,
ซาลี่
come on.
ออกมาเร็วมาออกมา
I'm gonna get you out of here.
เดี๋ยวฉันจะพาหนูไปจากที่นี่ มาดี ออกมาดีซาลี่
Come out here right now!
ออกมาเดี๋ยวนี้เลยไม่ไม่ไม่เออซาลี่ทำไมหน้าตาเป็นแบบนี้ล่ะไม่นะบุ๊กเกอร์เฮ้ยบับเบิ้ลอะไรหู Big Daddy โอ้ยสวาน สวยแล้วว้าย ว้ายว้ายโอ้โหคุณสู้กับ Big Daddy ลงไปแล้วเว้ย หาที่มั่นก่อนโอ้นี่ไง หาตัวช่วยโอ้ย จะไปมั่นตรงไหนอีกกูยิงแม่งตรงนี้แหละ โอ้โหมันยิงสว่านมาแม่เมยอุ้ยมาเร็วมากแช่แข็งไว้ก่อนโอ้แช่ได้แป๊บเดียวโอ้ยปืนอัดมีอะไรอัดออกมาให้หมด เลย โอ้ย ทำยังไงดีทำยังไงดี อุ้ยพลังจะหมดแล้วโอ้ย พี่แพทเชียดสู้สู้สู้เขาครับผมต้องตั้งตัวแป๊บหนึ่งเฮ้ย ยิงจากข้างบนนี่แหละตรงนี้ มาดิกระโดดใส่แม่งโอ้โหไม่มีผลหาอะไรเลย หยุดเดี๋ยวนี้ Big Daddy โอ้ยกระสุนหมด reload เร็วๆเปลี่ยนปืนก่อนไม่ทันแล้วนี่เอาอันนี้ก็แล้วกัน ยิงเข้าไปเอาอันนี้ก็หมดปะโถไว้ เอามาแช่แข็งเลย ยิงเข้าไปหมดพอดีหมดหมดแล้วอัดเข้าไปอีกหยุดเดี๋ยวนี้ ตายสักทีสิโอ้ย เอ้า
Mr. DeWitt, the girl!
นิ่งไปแล้ว ดูวิทผู้หญิงเด็กผู้หญิงเดี๋ยว Sally เอาเด้อ ออกมาดิทำไมไม่ออกมาล่ะ ไม่
Mr. DeWitt.
คุณดูวิท
It's okay, Sally.
ไม่เป็นไรนะ Sally
Look, it's Sarah.
ดูนี่สิ นี่ไงนี่ซา ร่าไง
She's come to see you.
เขาอยากเจอเธอนะ
Do you want to go home?
อยากจะกลับบ้านไหมอยากกลับบ้านใช่ไหมล่ะโอ้
Don't fight, please.
อยากขัดขืนได้ไหม
Don't. I'm here. I just want to take you home.
ฉันอยู่นี่แล้วไงฉันแค่อยากจะพาเธอกลับบ้านอะ
You're back.
อะไรเนี่ย
You're hurting her!
เฮ้ย
Come with me.
คุณทำเธอเจ็บ
Child.
She is mine.
แล้วไม่ใช่ลูกคุณเขาเป็นของฉัน
Let her go! Let her
ปล่อยเขาไปสิปล่อยแกไป
She's mine. Shut it down. Shut down the machine.
ปิดสิ ปิด โอ้ยปิดเครื่อง
Shut down the machine.
เอา
No, she's not through.
นี่มัน
Shut it down.
เฮ้ย ก็ได้ลูกคืนไป หัวขาดเลย นี่เราคือคอมสต็อกเหรอเนี่ย ฉันจำได้ละ เด็กคนนั้น เราคือคอมสต็อกจริงด้วย
She wasn't yours, Comstock.
เขาไม่ใช่ลูกคุณคอมส ต็อก
I wasn't.
ฉันก็ไม่ใช่
Yet you had to have
แต่ คุณก็ยังอยากจะได้ตัวฉันไว้อยู่ดีใช่ไหมล่ะ
No, this isn't right.
The guilt
เมื่อมีความรู้สึกผิดมากจนเกิน
too much.
ไป
You turn to us to solve your problem.
คุณก็เลยมาหาเราเพื่อช่วยแก้ปัญหา
To provide a place to go where you might forget.
พี่น้องลู เทส ให้เราหาสถานที่หนึ่งที่คุณจะได้ลืม อ๋อ ก็คือที่
Where there never was an Anna in the first place.
แรปเจอร์นั่นเอง ซึ่งเป็นที่ที่แอน นาไม่มีตัว
Comstock was never one to own up to his errors, was he, Booker?
ตนอยู่ คอมสต็อกไม่มีวันยอมรับความผิดในสิ่งที่เขา ก่อ
Choices he made.
ไม่มีความสุขในสิ่งที่เขาเลือก
Always seeking someone else's life to claim as his own.
มีแต่จะมองหาชีวิตของคนอื่นมาเป็นของตน โกนหนวดออกก็ไม่ใช่ละ ที่แท้ Elizabeth ทำอย่างนี้นี่เองหลอกให้เราจำได้
Elizabeth.
อลิซาเบธ
Child.
ลูก
I am so sorry.
พ่อเสียใจจริงๆไม่คุณไม่หรอก
But you're about to
แต่คุณจะได้เสียใจแน่เฮ้อ โอ้ อะไรเนี่ย เอ้ยบิ๊กแดดดี้ยังไม่ตายเหรอ โอ้โหงี้ไม่น่ารอดอะ เอ้า จบ End of Part 1 จบ episode 1แล้ว เดี๋ยวนะใจเย็นๆ เอาทีละเรื่องอ่ะไม่มีใครดิดเหรอ โอเคครับมันจะมี episode 2อีกนะครับแต่ว่านะ <laughs> มันจบแบบนี้เลยก็เท่าที่ดูตอนนี้นะครับก็คือว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราเล่นเป็นคอมสต็อกเราไม่ได้เล่นเป็น Booker DeWitt นะครับคอมสต็อกเนี่ย มันเป็นเหมือนไทม์ไลน์มิติที่ เขาทำไม่สำเร็จนะครับก็คือไปแย่งลูกจาก Booker DeWitt อีกมิติหนึ่งนะฮะแย่งมาไม่สำเร็จแล้วก็หัวขาดทีนี้เขาก็รู้สึกผิดครับรู้สึกผิดจนต้องสักรอยสักเอเดียไว้ทำให้เราสับสนว่าเอ้าคนนี้เป็นบุ๊กเกอร์หรือว่าคอมสต็อกกันแน่ใช่ไหม พอทีนี้ก็รู้สึกผิดมากๆเขาไปขอให้พวกแฝดลูเทสช่วยนะครับให้ส่งเขาไปมิติอื่นนะครับที่ห่างไกลเลยที่ที่ไม่มีแอนนา แต่ว่ามีบุ๊กเกอร์ที่นั่นด้วยหรือเปล่าผมไม่แน่ใจอาจจะไม่มีก็ได้ เพราะว่าไม่มีแอนนานี่นะมันจะมีบุ๊กเกอร์ได้ยังไง ทีนี้พอคอมสต็อกถูกส่งไปที่เมืองแรปเจอร์นะครับเขาก็จะสร้างความทรงจำขึ้นมาใหม่ เพราะเขาจำอะไรไม่ได้นะเขาไม่มีตัวตนที่แรปเจอร์นะครับเขาก็เลยไปดึงความทรงจำส่วนที่เหลือมาแล้วก็สร้างใหม่ด้วยนะครับเอามาปะติดปะต่อกันแล้วก็กลายเป็นนักสืบบุ๊กเกอร์เดวิดเป็นนักสืบเอกชนที่เมืองแรปเจอร์นั่นเอง แต่สุดท้ายแล้วคอมสต็อกคนนี้ฮะบุ๊กเกอร์คนนี้ก็หนีความผิดไม่พ้นนะครับ Elizabeth ก็ตามตัวเจอนะครับโดยเหมือนอาจจะเป็นแรงอาฆาตอะไรสักอย่างนะก็เลยตามตัวเจอแล้วก็เริ่มวางแผนล่อลวงหลอกให้บุ๊กเกอร์ไปสืบคดี ตามหาตัวเด็กที่ชื่อ Sally ซึ่งก็รู้อยู่ว่า Sally นั้นเป็นลูกที่อยู่ในการดูแลของบุ๊กเกอร์นั่นเองนะครับในแรปเจอร์นะระหว่างทางที่ไปก็ Elizabeth ก็พยายามพูดแบบเปรยนู่นเปรยนี่พูดพยายามให้บุ๊กเกอร์จำตัวเองได้ขึ้นมานะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่บุ๊กเกอร์แบบมีเลือดไหลออกมาทางจมูกบ้างแหละมีภาพแว็บแฟลชอะไรพวกนี้ออกมาบ้างแหละอะไรอย่างนี้นะครับเพื่อให้ตัวเองจำได้สุดท้ายแล้วเขาก็สำนึกแล้วก็จำได้ว่าตัวเองนั้นคือคอมสต็อกผู้หนีความผิดมาจากมิติอื่นนั่นเอง จากนั้น Elizabeth ก็ลงมือฆ่าครับให้ Big Daddy ฆ่านะ จริงๆอ่ะถ้าเจอตัวก็ฆ่าเลยก็ได้นะ แต่นี่แบบมันเป็นการวางแผนฆ่าที่แยบยลแล้วก็เลือดเย็นมากนะครับ แบบว่าให้ตัวเองรู้สึกถึงความเจ็บปวดขึ้นมาทีละนิด พอรู้สึกผิดได้ก็ลงมือฆ่าซะเลยนะฮะ มันเป็นการกระทำที่ทารุณมาก ไม่สมกับเป็น Elizabeth เอาซะเลยอ่ะ แต่ก็เอาแต่ครับก็เขานำเสนอมาแบบนี้ก็เอาแบบนี้แหละตามนั้นนะครับ แต่ก็ยังงงอยู่ว่าทำไมคอมสต็อกคนนี้หลุดมาได้นะครับ ทั้งที่เราไปทำลายไอ้วงจรที่แบบว่าไอ้ภาคหลักไปเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าใครยังเข้าใจก็กลับไปดูก่อนนะครับ เราทำลายไปแล้วมันก็ไม่ควรจะมีคอมสต็อกด้วย Elizabeth ก็ไม่มีนะครับ แต่มันก็อาจจะเป็นไปได้นะครับ ไม่หนทางใดก็หนทางหนึ่ง อย่างเช่นเหตุการณ์นี้มันอาจจะเกิดก่อนที่มีการ reset timeline ก็ได้นะครับ แต่บุ๊กเกอร์หรือคอมสต็อกคนนี้ก็ได้ไปอยู่อีกมิติหนึ่งและกลายเป็นบุ๊กเกอร์ไปแล้ว การเปลี่ยนแปลงในไทม์ไลน์นั้นก็อาจจะไม่ส่งผลต่อตัวเขานะครับ เพราะเขาย้อนกลับไปเป็นบุ๊กเกอร์ไม่ใช่คอมสต็อกแล้ว อันนี้เดานะ แต่ยังไงก็ตามครับ มันยังมีอีก episode หนึ่งคิดว่าน่าจะพอเฉลยอะไรได้บางส่วนนะครับ มันก็ควรจะบอกอะไรได้บ้างแหละ เพราะมันมีอีก episode หนึ่งนะครับ ยังไงก็สุดท้ายแล้วขอฝากข้อคิดไว้ว่าคนเราทำอะไรผิดนะครับ ยังไงเราก็หนีความผิดไม่พ้นครับ ควรจะหันหน้ายอมรับแล้วก็สู้กับความผิดที่เราทำดีกว่าครับ แล้วก็เดินหน้าต่อไปเพื่ออนาคตที่สดใสรอเราอยู่น้ำมันโปเกมอนเลย เอาเป็นว่าขอพักไว้ก่อนนะครับ ขอเวลาไปเล่นเกมอื่นบ้างนะ ก็ยังไงอย่าลืมเข้ามาติดตามกันนะครับ อย่าลืมแชร์เพื่อนๆดูด้วยล่ะ ไว้พบกันใหม่ใน BioShock Infinite Burial at Sea สวัสดีครับ
Will the circle be unbroken by and by, by and by?